ဘကဒီပုံတည်းကအမျိုးသမီးကိုတိကျမှမှာတူကတော့မြမအကြီးတွေမှာမှန်မှန်ကန်ကန်တုံးတက်ပြောဆိုပေးတဲ့ထိုင်းနိုင်ငံတို့ကြောက်ကဖြစ်တယ်အခုဒီခရစ်မှာတူပြောထားတဲ့စကားလေးကိုတော်တော်တဘောကြလို့ကျွန်တော်ရေးရလောက်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်တူပြောထားတာတော့လက်ချမြမနိုင်ငံရဲ့အခြေအနေเนาะအခြေအနေကိုမင်းအောင်လှိုင်မရှိရောဘာဖြစ်မလဲဆိုတဲ့ဟာကစတုံးတက်ပြန်လာဘာလို့တိုက်ရိုက်ဆိုင်ရင်ပုံကတည့်ရက်နှစ်ရက်ောက်ပဲ เอ่อကျ <music> ွန်တော်တို့ဒီဆလာဘတ်တရားနဲ့ကျွန်တော်တို့စကားပြောပြစ်တော့တူကမြန်မာပြည်အကြောင်းတို့တော်တော်တီးတယ်သူပြောတာလည်းပတ်သက်တယ်ပဲမင်းအောင်နိုင်အခုနေတေွားမယ်ဆိုရင်ရောမြမအကြီးကဘလို့ဖြစ်မလဲ။နော်အဲ့ဒီやつကျွန်တော်တို့တုံးနိုင်လောက်စကားပြောပြစ်တဲ့အချိန်မှာထိုင်းနိုင်ငံသားတွေဟာလည်းအထုတစ်ဖြစ်ဌာနဆိုင်ရာဘောနော်မြမအကြီးနဲ့ဆက်ဆက်ဆက်ရှိတဲ့သူတွေဟာမြမအကြီးကိုတော်တော်နဲ့ဆက်ဆက်တိတဲ့သူတွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့တွတ်တွေ့ရတယ်အခုတူပြောတာလည်းချင်မတ်တော်ကြိမှာနော် อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในพม่าเนี่ยมันมันมันมีผลกระทบต่อไทยอย่างจริงมีความชิดชี้ในเรื่องใหญ่ท่านเองนหรอหมอชุดยาโมชีดจังจริงจ,งจรงจิงมันขึ้นอยู่กับว่าเออ่หน่วยงานภาครัฐของไทยเนี่ยเราเราจะมองไปในเรื่องนี้อย่างจริงจังแค่ไหนนะคะประเด็นพม่นนเาเป็นปัญหาสำคัญจริงๆท่านนายกตาลุท่านดูจริงดิครับเราที่รีทามุชีเลย็บเพราะอะไรประการแรกเลย เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐไทยอ่ะเราก็ได้เฉยในทางหลุดญีฤาแหละเวลาเรามองหรือประเมินสถานการณ์ของพม่าเรามักจะมองว่าอะไรเงี้ยชื่อนึงกูจำไม่สวยหรอกเมเตอร์เจ้าหมอเนี่ยมาเมนเตยปกติมั้ยเปล่เนาะปกติมั้ยเปล่เพราะฉะนั้นดูเปล่แต่ตัวเราลักษณะท้ายมาขึ้นในเดียปฏิณณฤาญมะอะยินเนี่ยสัสๆหมดเปล่เปล่ญมะญูนผิดปฏิณณฤาท้ายเนี่ยสัสๆหมดฤทธิ์เดี่ยวหมดฤทธิ์ ဒါပေမဲ့အရှင်းပိုင်းတွေမှာဒိတ်တိုင်းလူကြီးတွေကဘလို့မြင်လဲတော့မသိဘူးလေးထောက်ပုံမူတည်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်တော့မနေ့ပုံမှန်ပဲပုံမှန်ပဲဆိုတာကဒီဒီမှာသူဆက်ပြောရတူကောယံတဲ့နိုင်ငံການမင်းတိမီမာတန်းတဲ့အာကစ2491လို့1948ကြက်ပက်နေတပ်အာထောင်းနေသက်တောက်လှစီစ1900 1948ထဲကဖြစ်လာခဲ့တဲ့စစ်ပွဲတွေဒီနေ့အချိန်ကြီးရှင်းပြောရောမြန်မာနိုင်ငံဟာ โอ้ตัแต่ลงเสจบวาลกูน่สอาณาไน่อเดยวเราไปสวามามาทูซมูเยอโกมีนูดีเลยชีเดยบอกองนะครับคศ2491หรือ1948จะ80ปีแล้วก็ยัง80ปีนะเอ่ี่ชื่อเอาชีวิตบมีเหมือนเดิมนะคะพม่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะคะที่ยังมีสงครามกลางเมืองต่อเนื่อง เมาไต่ม eh like, ่่แต่ก uh, กับพ uh ่อมา่ด oh. ีว ah ่าไต้หวันพี่นี่ลไต้หวันมันพี่ยังมีส่นน่งชีวมาถึงเกือบแปดสิปีโดยที่ไม่มีวันไหนหรือวินาทีไหนที่ไม่มีสงครามพู่นี้นะเราอาจจะเคยได้ยินกรณีของจีโนไซด์ในโลกการฆ่าล้างก็มาพี่นี่เลยจีโนไซด์ส่หนูงโด้ย่พผู้ดีว่ ของพันใหญ่ๆในโลกอย่างกรณีของรวันดาเอ๋ยกัมพูชารวันดาลูกกัมพูรียาอินโดจีนสงครามอินโดนีเยอินโดนีเยอินโดนีเซาก่อเนาะไทยมาเจออินโดเตียวอินโดนีเซขอเราอินโดอินโดจีนก็ขอเราอินโดนีเซยมาก่อสงครามเหล่านี้มันเป็นสงครามที่มันมีวันสิ้นสุดไม่วันสร็จดีไอ็ดีเออดีก็บเอามันรู้เยอะเต่าแต่เสี่ยมพูดเดียวออกคิดเต็กเชือว่านารู้ดีอินโดนีเซายสัตว์แต่เห็นในงานเดนมาเรามา ปีส่งไม่เยี่ยมชีวิตยามาดีสิบวยเรียบปีส่งในเยี่ยมชีวุนี่ได้สิเสียสเที่ยนเลยเุกย้อ่นแต่สงครามในในพมา่าเนี่ยเรียนทำเรื่องพมา่ามา20ปีเนี่ยอ่ะพูดกันตามตรงนะยังไม่เห็นามาเราเยอะแล้วเนี่ยภาษาเชีวิบวกมาไหนเยอะเหมือนยยนะ้อเนี่ยวันนี้มันจะมีจุดสิ้นสุดเลยเออใส่เพื่อปีไม่เยกากกม่ามีเรืทว,วุบคำถามคำถามง่ายๆนะคะนี่คือคือเออ่เก็บไว้คิดนิดนึงว่า สมมุตินะคะสมมุติว่าคําถามที่สังคมไทยเนี่ยฮอตคิดมากทุกคนถามกันหมดเลยว่าเออที่เมย์คนกูเมย์บอกไอ้เมย์คนนดูไทยดูมิวส์เด็ดจุกบูดรามี่เมียเมย์บูดเอ๋อบอกเพราะว่ามัแตกกับแ่ะแล้วเนี่ยมาแตกเนี่ยมาป่วยมันเราเนี่ยมาในห้างฮะซึ่งผมกลัวว่ามันเ่าสมมติว่าเอ่อคนเอกอาวุโสมีตรงไหลลงจากตำแหน่งเนี่ยลงจัดสุดแล้วไอ้นี่แต่ไอ้ลงกมิอส์ในอนาคตเซเวนบอกแล้วให้จะเกิดอะไรขึ้นเห็นหนาต่อว่า สมมติว่าสมมตินะคะว่าผู้นำเอเอซีหรือกุเรกอาวุโสมีอะไรลงจากตำแหน่งได้จริงเนี่ยพม่าจบจะมีจะมีความสงบสุขจะมีสันติภาพเกิดขึ้นในพม่าจริงรึเปล่าอ่าโอเคทุกอย่างมีแบบว่ามีอะไรอานากตเซี่ยงไหมยามวีอาจจะเก่งเช่นรอมยวกันเวลาเนี่ยยังมีเดี๋ยวเนาะอาจฟันคงไม่มีฟันคงไม่มีตีจะรู้บวกไม่ชี้รู้บวกเพราะว่า กล uh uh ุ่มชาติพันธ uh ุ uh ์ต่างๆที่เขาอยู่ด uh ้วยกันเนี่ยเขาล้วนแล้วแบบชาติพัน uh> ธุ <h <h ์สราญนาฏดีกว่าเนาะมีวาระที่เขาพยายามขับเคลื่อนในของตัวเองทั้งนั้นเออไร้หน้าฏอาจจะต้องกู้บันย่ษะเนาะกูยูซษะชีเดียวกู้บันด้วยกับยูซษะตระกูลช่วยให้หมู่ชีเดียวสองถึงสามมีนาเรียถึงเนี้ยรัตตสภาจะเป็นเจ้าภาพจัดเน่ออต้องอะายในเรียกน่ะตรงยันี่มางงานสัมมนาใหญ่ที่ที่เราเชิญผู้นำแล้วก็ policy maker ที่เป็นคน จากเมียนมาเนี่ยหลายกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมาร่วมพูดคุยนะคะเนี่ยมาดูที่ได้น่าดิกองต่องนี้เนี่ยที่บอกอีกซีวิลเลื่องไหนชี้เดี๋ยวบอกเออโหเป็นงานที่ผู้จัดเนี่ยปวดหัวมากเพราะว่าโอ้บรเป็นยังไงแต่ไอเทิดตนาเนี่ยากดูแลสภาพมหาสภาพที่ดีด้วยซีวิลบอกเนาะโหโชคดีด้วยซีวิลบอกเชิญกลุ่มชาตันนี้กลุ่มชาติไหน เออต่ในแต่พักกูเฟ้คนอุ๊ชแต่ภาคอะไรมัอยู่หูบ่ะดิเวนแต่พอนดิภาคอะไมัอยู่หูบอ่ะอ่านยังอันน้บไม่เอาไม่ขึ้นนะไม่พูดไม่คุยด้วยไม่พูดไม่คุยด้วยเจ้าคนนี้ยมาคุยไม่เอาไม่คุยมันเป็นอยังไงอ่ะแล้วถามฮะแล้วแล้วเมื่อไหร่ประเด็นเรื่องของเมียนมาพม่าเนี่ยมันมันจะจบลงได้อืมเพราะปีเมอเไรบอกแล้วดิเวกูดิเวกอายุ่ซากูตุ้ยเนี่ยแต่พวารเลยโอ้เจ้าเมียนมาตุ้ยมนสุด ดีเดียวก็อิจฉาหนูดีโหดียวก็อิจฉาหนูดีเดียวยิ้มแล้วเดียวก็ไม่ยันยันดียไม่ยันยันพ่อไม่ใจไม่เอาเขียนเนี่ยตัวเช่นนั้นดินม้าเหี้ยเปียตานะบราวน์วิมานเลยวะเนาะนะนั้นก็ประเมินแบบด้วยความอินโนเซนต์ด้วยความหน้าอีฟว่าโอกาสที่จบจริงๆมันยากมากนะคะโอเคกลับมาที่ประเด็นแรกก็คือว่าเวลาหน่วยงานรัฐของไทยเราประเมินเรื่องพม่าเนี่ย เออถ้ามันดูดีเด่นไปมากยซ่งส่วนนี้จะแต่ข่ามาเนี่ยมันมักจะเป็นองค์ความรู้ชุดเดิมๆว่าพม่ามีสงครามกลางเมืองนะเอ่อสิ่งที่พม่าจะให้กับไทยเนอืมยามาพม่ายามาเรียกปองมาได้หมดน่าเสียบัวชีเดี๋ยวจดูมิวบุ๊กหือว่าเอ่อมันจะมีเรื่องของผู้อพยพซึ่งโดยการความมั่นคงของของรัฐไทยเนี่ยเราเขาไม่ใช้คำว่าผู้อพยพนะคะเพราะว่าเขาเขาไม่ได้เซ็นเอ่อข้อตกลงว่าด้วยผู้อพยพของ อดีติบวยดิันนะดูช่ดูดูมาัหนับุบบีว่าใ่ไหมเ่นชื่อดูแลมาวมอยู่ม่ชี้อุโบสธรชาติอะไรอย่างเงี้ยมีผู้ีิภัยมีผู้หนีหีภัยสงครามจากเมียนมาเข้ามาแต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยยอนกับับไปเอ่อามาจารณ์ดิิบวยสิชาวอมรกาดีน่าจะได้เนาะสิบวชาวอเมริันอะไรดีิเดียวทอาจารย์พูดเมื่อกี้นะคะอาจารย์สำหรับวันนี้ก็เสียร เออชื่อมาดูชอมาสีอยเดียวก็ว่าด้หอ่เออพูดถึงเรื่องกรณีของจีออเรติเนี่ยพม่าเนี่ยเป็นเวทีประลองกำลังด้านจีออเรนติกที่สำคัญที่สุดของเอเชียเป็นแห่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของโลกเลยสามไปนะคะเนี่มันูซรุกไ้ใชมมเส้โค้งอาชามนี้หล่ากับพมามาเส้นโค้งยาวรือเปล่าเนีกนรู้เนี่ยมัการนี่สหือ่าแต่เราสูซีรุกแค่เด็ดลแคู่ซุกอย่าดสุดเลเส้คมุก อาชามาลังบุญกบ้ามาเราแค่แค่ได้ไปบิดกูนี่หลายานอาจจะไม่ไม่นึกนึกไม่ถึงเพราะในภาพของเราเนี่ยเราจะเห็นภาพแบบมีนองลายเห็นภาพแบบองซานซูจีเห็นแต่ภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกแคนนึกกบ้าที่จะที่จะไม่อยอมในองซานซูจิตรู้ว่นที่เลยบอะนึกออกไหมคะว่าพมา่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะคะที่อยู่กึ่งกลางร,ระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกสองประเทศอืม ยามาเบียเย่าหนีแต so, no ่ประเทศยหญ่นักคู่ใจได้มาบอกดีในไงนี้นักคู่ใจได้มาเยอาเหมือนกันหเนาะที่มีประชากรไม่สุดในโลกสองประเทศคือจีนกับอินเดียในไงนี้นักคู่ใจได้มาสุลาดีประเทศจีนสรายแต่แต่ยวกว่าแต่ยวนี่ยอินเดียในในไงจ้าดูยิ่งยามีชุดที่วิโดเอียจีเดียนไงง่านนักคู่ใามาเยอาเหมือนเดิมอย่ามาบอกแล้วก็มีไทยอยู่ข้างล่างเออแล้วก็มีไทยสรุแล้วแล้วก็ไทยสี่จีเดียบบอ่มีบางประเทศเป็นติ่งอยู่นิดนึงจี ไปงานดิสเนีย์เนี่ยเนในเนรัฐที่แต่เดียรึเปล่าอินเขามองขาดมาตั้งนานแล้วว่าพม่ามีความสำคัญในด้านเชื้อสายแล้วก็ภูมิรัศม์ของเขาอย่างยิ่งนะคะทำให้อ่าแต่แวด้วยซีไว้อะยี่บเายอะไรมาแนววีโระปทวียี่อ่ะเลยยี่บ่ารึเปล่าเอพื้นที่เป็นเอ่อแหล่งสู้รบหลักของเราในเวลานี้ก็คือในรัชกานเหนือเนี่ยจีนเข้าไปลงทุนก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟสะพาน low fine server ဆိုတာဒီတရုတ်ကအခုလတ်ရှိစစ်ပွဲဖြစ်နေတာရှမ်းပြည်မြောက်ပိုင်းမှာပေါ့။အမှတရုတ်ရည်ရည်မြို့နယ်မှုတွေရှိတယ်။ low fine ဆိုတော့ဒီမြစ်ထားလမ်းတွေအဲတကားတွေကိုစောင့်နေတယ်ပေါ့။နာဆန်းด่านชายแดนอะไรต่างๆมากมายถึงแม้แต่เออชายแดนဆိုတာဒီเนซัดน้ํามาปေါ့เนาะพีคอลีจีนทาวเนี่ยที่เข้าไปเอ่อสร้างคาสิโนโรงแรมโรงแรมเนี่ยแล้วมวลนําเที่ยวတွေဝင်มาแล้วเอ่อคาสิโนยုံนี่ဝင်ဖွင့်แล้วหลายမျိုးတွေပေါ့။อ้านี่เมืองหลวงก่ายเนี่ยมันหลากหลายสิบ โรงแรงแต่โก็รนเเีนล่กมาออขเอรกาชีวีย่ากมาเนียอ่กมันไม่ชเรื่องปกตินะนะตาตามอชมหโกเรห็ว่าิรติภูมิศาสตร์เนี่ยมันมีความสำคัญมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยยะสาคัญจริงๆกับเรื่องของเศรษฐกิจที่หล่อเลยเศรษฐกิจภายในจีนทางตอนใต้นยังไม่นับรวมกรณีของท่อส่งแก๊ เอ่อจีนใต้สรอกอ่ะดาโหตะยုတ်เนี่ยตองใบซีบัวยนี่เสร็จสรรจีนใต้สรตองใบอยู่ด้วยอ่ะป่ะเนาะเอตองใบเนี่ยเสร็จสรรนี่เลยป่ะดานะเกตใบป่ะดิเกตใบไลน์ซีบัวอยู่ป่ะไม่ป่ะเร็วเนาะอ่ะมีโธ่ส่วนมันมาเนี่ยที่เค้าเชื่อมมหาสมุทรอินเดียนะในฝั่งอย่างเงี้ยตะบูกเนี่ยเสร็จสรรนี่ได้อนาคตยืนนานทรืเลยป่ะดาดิฉิ๊ดธีเลยป่ะอรกันเนี่ยเข้ากับเอ่อจีนทางตอนใต้ในมณฑลอืมถูกกวนดีเลยเนาะอรกันสรแล้วดียะคายเนี่ยนี่ตะยုတ်กูต่วยด้านหน้าเนี่ย ยีนันไปไล่หนิได้ไปชี้ดีเลยอสุราหากรองที่ถึงเน,นานะมีาทำให้เรื่องนี้จีนเห็นความสำคัญของพอม่ามามาอย่างยามาน,นะคะเตียวเก็มาเยีนีเรือสุรรมมีนาพีพวกหาว่าไทยเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ไหมว่า,าพม่ามีความสำคัญในเรื่อง geopolitics ก,กับไทยเห็นไทยนี่ซีไวอาไทยนี่เอามาตรเอ่อเยีนีเรือสุรรมมีนาเห็นตรือสุรรมมีนาพวกนะคะแต่จากประสบการณ์กการทำงนานหน่วยกับหน่วยงานของรัฐในไทยเนี่ย ไม่ได้อ่านอะไรคุณไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปไลน์ไลน์กรุ๊ปเรียส่าวไม่ได้อ่านมาผ้าผู้บวชเนาะไม่อ่านอะไรคุณแล้วก็ไม่มีวอลลุ่มที่จะทำกรณีของพม่าอย่างจริงจังแต่การที่คุณจะเป็นไผ่ audio เรื่เหมือนสำมุชิบบรู้ลงเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะคุณอยากอยู่ตรงไหนของโลก คุณอยากคุณมีเป้าหมายคุณมีออบเจ t i ี e คุณมีเอมอะไรคุณอยากจะโลโปรไฟล์ไม่มีบทบาทอะไรในโลกเลยให้อินโดนีเซียเอ่ยสิงคโปร์เอ่ยมาเลเซียเขาเป็นผู้นําไปโอเคอันนี้เข้าใจได้นะคะแต่ถ้าคุณอยากจะอัพตัวเองขึ้นมากลายมาเป็นประเทศกลางกลางเนี่ยที่ริกาดูเยอะว่าอะไรเราอไทยนั่นไงนี่นี่กูนึกว่าเยอะดูยิ่งมันยิ่งจะไปดูเศร้ามาเป็นหัว ဒီဒီကြက်တောင်မလုပ်ဘူးပေါ့ကွယ်အဲ့တော့ကိုကလေကားဖြစ်ဖြစ်မြဲဆိုရင်မြန်မာနေရမှလည်းကိုကပန်းလိုက်ကပါလေဒါတွေတိ့ဖို့လို့လေပေါ့အေးဒါမှမဟုတ်ရင်စင်ကာပူတို့မလေးရှားတို့တရားဒီဥဆောင်နိုင်ဆိုဥဆောင်ဖိုင်ပြဿနာမရှိဘူးပေါ့အ డిగా သူပြောချင်တာကညီမအကြီးကိုအတိုင်းနဲ့ထဲထဲဝွန်ဝင်းကာဗာလောက်ဖို့လို့အလိုလေဟိုမြန်မာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့ဒါအဲ့လိုလောက်မှဆိုပါဇတ်ပြောလောက်လို့မပြရဘူးဆိုတော့တဘောတက်အောင်ပြောရတာပေါ့နော်ဒါအခုဒီမှာကျွန်တော်ဟိုကျွန်တော်လည်းနားလည်းတောက်ဒီမှာစာရင်းထိုးရတာရှိတယ်နားလည်းတောက်ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြေးမိတာဟိုဖားရတာရှိမယ် อัตรานั้นก็มีสัดส่วนพอเนาะอ๋อหว่าอย่างจะเอาไปแล้วถ้าโหดิไทยสกาไม่ตีแต่ดูดูเปาะเนาะไทยสกาหน้าแต่ดูๆก็หมวยฝ่ายมันก็เอากูจี้เปาะเนาะอีมีเปาะปากประมาณนึงในการออกแบบนโยบายต่างประเทศของโลกหรือในพื้นภูมิภาคเนี่ยอืมกะว่าวันภายในเนี่ยมัวนะดีๆสิเปาะคุณจําเป็นเนี่ยต้องมาแอคมาอย่างแล้วก็มากตะคู่กูโก้อ่ะกะบางกว่าภายในเนี่ยมัวละอือชีเปาะโก้อ่ะมัวละตะคู่กูบอกมาโน้ทํามุชิอ่ะโก้มัวละกูไกลซวยพี่เลิกได้มั้ยเปาะใช่ยัง เป็นพื้นที่ต้องห้ามเป็นพื้นที่ถูกสัตเออ่อามา,อาหอะไราเนี่ยไปเป็นนคนาดเ้ยนั่งในงานนะี้เป็นงนที่ถส่งโดยโลกตันตกนะในขณะที่กอ,อง,องทัพของไทยหรืองานความมุ่งงของไทยกระทรวงทีของไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงคนระดับสูงใน s อ c เอซีเออ้ดีเลสิใช้ามาชีกในงานว่าเสียจีเกลี่ะ มีในนามนายนาชิเดชื่กว่าใบเียวเวซันรุยยาอะไรบอกระเนัพยรุยยาอะไรบกในรัฐบาลของของพม่าได้เนี่ยนี่คือประเทศเดียวในโลกนะคะที่ที่ําแบบนี้ได้เป็ประเทศเดียวนีลแต่ายังบอกระดีกับวัานธรรมนั้นลรงไหนเนี่ยบอปะโอเคคุณไหนจะบอกว่าจีนก็ทําได้ป่ะปักกิงเขาก็เห็นทํากันอแบบพม่้โอเคพไเม่ยเดียวเนยตามดูเวนซนไทยเนี่ยลกพยศอะไเหม่ยบอกะไม่ไว้ใจจีน แต่ในอุ่ยยามากาะเตียวแต่ในขณะที่ไทยเนี่ยไม่ยอมหัวผู้นำระดับสูงของไทยสามารถโทรศัพท์ไปเนปิดดอได้เดี๋ยวนี้นเอท้ายดูทีเีละกูจะเรียนเนปิดดอโทรศัพท์พ้พองคนใหม่เนี่ยพวะผู้นำระดับสูงของมาม่ารับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้แล้วพร้อมเริ่มโซปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจัดการได้เจ้าตระหนาอารมณ์เชเชียรไหนเนี่ยพวกกูจะเรียนเนบิโดอพ้องเสิร์ฟมีรถเพียวหรือย่าหัวใจแม่ใช้เลี้ยวมันเลวกว่าดูเพียวถ้ากันมันกรณีเนี้ย ทำให้ไทยอ่ะอยู่ในสถานะที่ส่วนตัวเรนมองว่าไม่ไม่ปกตินะไม่ปกติอีเทีนี้รุ่นไทยนุ่นูเดี๋ยวปรโมนท่ามาห่อกุหลาบมีนะบนตูปนี้เนี่ยไม่ใช่ไม,ใชไม่ใช่เป็นคําสั่งที่ไม่ดีเสมอไปนะฮะแต่เป็นเราอยู่ในฐานะที่ดีมากๆที่จะทะําหลายๆอย่างให้ให้มันเกิดขึ้นกับพม่าได้พลวัตที่เกิดขึ้นในในพม่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว မင်းအနေနဲ့မင်းတို့ဘယ်နာစားတရားဟိုတူကြောတဲ့ဇာခါအောင်မိထုတ်ကြောဆိုတာအတိုင်းမှရှိတဲ့လူကြီးတွေကနေပြည်တော်မှာရှိတဲ့လူကြီးအတိုင်းဝိုင်းအောင်ချက်ချင်းဖုံးဆက်ပြီးပြောပြီးကြောင်ဝင်လောက်ဆောင်နိုင်တယ်ပါဝင်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ထဲထဲဝင်ဝင်မလောက်ရဘူးเนาะအဲ့လိုလောက်လို့ရတရုတ်ကောက်လောက်လို့မြင်အောင်ဆိုတရုတ်လည်းလောက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တရုတ်ကိုယုံကြည်မှုမရှိဘူး ไอ้ไอ <that Col> um <NY ka> <that> pues ้ต <dom basics> um, so nah. ัวท้ายอยู่ยอมจริงมุชิเตะดังนั้นไม่รู้กูดิ๊แกหลุดจริงไอ้นี้เนี่ยปုံมันผีโอ้พิษเนี่ยใต้ริมมองขึ้นนี่โดดไว้เทนดังนั้นตะเกณฑ์มาก็ถ้าปုံมันผีโอ้พิษเนี่ยไม่ออกหรอกญาติมาอิงผิดแค่โดดไต่กล้วยเนี่ยขึ้นมาได้ปုံสันမျိုးโดดโลบาเวรโดดหลุดจริงโชว์ว่าตัดตัดทาไปมันไม่ออกรู้สรเราดูเอาเปล่า2เล่นละพวกอ่ะสรก็เอาอ่ะเนาะอ่าทุกท่านย้อนกลับไปดูเอ่อบทวิเคราะห์หรือบทสัมภาษณ์ของนักญากาหรือนักข่าวดังๆเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขอบคุณสวัสดี ต่นเท่าดีช่ไหรแตนเท่าดีนาอยู่อยางที่มาะสมอย่งนี้เนี่ยเขายังประเมินว่าโอกาสที่กองทัพของพม,ม่า,าจะยังอยู่ในตําแหน่งหรือว่ายังอยู่เนี่ยเออม,มาอาณาไเนี้อเนาะอาณา้ทเนี่แม่ยากง่ายก็ม้าแลยกอีสูเพราะยังไงชื่อตั้งมาดอเนี่ย <laughs> ชื่อต <laughs> <laughs> ั้มาดอตัวที่เด่นเนาะรูาที่เป็นตั้มาดอสแรไหมที่กับวาชื่อตั้งมาดอ่อ่ม่ มันขายได้แล้วทุกคนก็คิดว่าเขายังมั่นคงอยู่นะแต่เวลาเนี้ยีเชนอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดแล้วว่าเออ่อพม้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ล้มนะคะไม่ได้ล้มแบบว่าอมาไม่ได้ล้มกับม่เจ้าก้วเนาะล,ล,ล,ล้มแบบมีการยึดมอมยึดเมืองหลวงเหมือนแบบเป็น the fall of saigon หรือ the fall of v i e t i a อะไรคงไม่ใช่ขนาดนั้นเออโยดีอาร์นอนนี้ก็เราดีเยอะจินกว่าเรา แล้ชีสิตการมาจานไหนหมดมีอที่เดียวกองน้องหมดเต้มไปหมดสุดระดับมดมดพิเศไหนหมแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นฉากอันนี้มันจะเกิดขึ้นในเวลานี้ก็คือว่ามันจะเกิดสุญญากาศอำหน้าแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆแบบที่พม่าจะไม่ได้มีการประกาศว่าสงครามสงบสุขแล้วใครเป็นผู้ชนะนะแต่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะยังรักษาฐานที่มั่นของเขาตามแนวชายแดนไทย เออจริงแล้วก er> um. ็ประมาณเอกของทางอินเดียด้วยอืมได้นะสุดท้ายก็อะไรไต้กั๋วนี่อยู่ไว้ส่วนจีนไม่จีนานตรงนี้อดิคก็ไปใต้หน้าเนี่ยแล้วท้ายๆมาเนซัสโดดีตะยုတ်เนซัสโดอินเดียเนซัสโดไอ้เนซัสโหเสร็จละแท้ๆท้ายมาเปาะไปต่อไปเรื่อยๆนะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในอาม่าเนี่ยมันมันต้องต่อใจอย่างจริงจังจริงๆดาดาก็ต้องดูเปลวได้สกาแห่งอภิเษกย์สงค์တော့เหมาะกู တော့ဝက်လာကိုတင်ထားတာดูတင်ထားတဲ့ video file မှာပါတော့ဝင်အဲ့တော့အဓိကဒီ video file မှာဒီဟာကိုကျွန်တော် recent လုပ်တဲ့အကြောင်းကလက်ရှိထိုင်းရဲ့လူကြီးတွေကအတွေးအမြင်เนาะအတွေးအမြင်ဆိုတာဒီမြို့တပိကမြမအကြီးကိုတော်တော်ကိုနှိမ့်ပေါင်းများစွာကိုလစ်လာတုံးတက်ပြီးတော့အဲမြမကြီးတုံးတက်မှုပေါ့เนาะအကက်ကတ်တူအဖြစ်ရက်တီစားတာအဲ့တော့အခုသူပြောသွားတဲ့အထဲမှာထိုင်းလူကြီးတွေကမြမအကြီးကိုအမြင်မှာအားမြမကြီးကပုံမှန်ပဲစစ်ပွဲဖြစ်လာလားဒါလိုပဲမြင်သားတယ်ပေါ့ဒါဟာကျွန်တော်တို့အတွက် အထက်အထက်လက်ရှိဒီနေ့ချိန်ချိန်ဒီကျွန်တော်တို့ Thai ကိုတော်တိုင်းအင်အစုတွေဟာဒီထဲတဲ့ဝင်မထိုးပေါက်နိုင်ဘူးအထူးသဖြင့်တော်တိုင်းရဲ့အင်အားထိုင်းမှာပဲရှိတယ်เนาะထိုင်းမှာပဲရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့လိုမထိုးပေါက်နိုင်ဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အပြစ်ချို့တော့ကိုကျွန်တော်ဒီလိုဘီရိုဖိုင်တွေညဇာနိုင်တယ်ဒါဒါဒါအဲ့တော့ဆိုတော့တို့လူကြီးတွေကဘယ်လိုခံယူထားတယ်ဘယ်လိုတိထားတယ်ကျွန်တော်တို့ကတို့လူကြီးတွေအတွေ့အမြင်တွေကိုဘာထဲပြေးဖို့လို့လဲစတဲ့ဖြင့်ဒါတွေလိုအပ်ပါတယ်เนาะရှင်ချင်းပြောရအောင်ကြာနိုင်ငံတွေကအကျိုးစီးပွားနဲ့ပဲယက်တည် ဟုတ်တယ်နော်သူတို့တွေလည်းအကျိုးစီးပွားရှိမှာကိုတို့တွေလည်းအကျိုးစီးပွားရှိမှာဟာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့ဆွေးဆောင်ပေးရမယ်ဟုတ်တယ်မလားနောက်တစ်ခုရှိတာကသူပြောသူတို့ကကျွန်တော်တို့ကတော်နိုင်ရေးဟာလက်ရှိစစ်တပ်ကစစ်တပ်တစ်ခုလုံးလဲဝါးဖို့ဆိုတာကမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါချင်းနေတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစစ်တပ်ကိုဖိထုတ်ထားတဲ့အကောင့်တွေလဲဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ပါမယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဥတီချက်ကအဲ့ဒါစစ်သားတိုင်းတေအောင်ကျွန်တော်လိုက်တတ်လို့မရဘူးလိုက်တတ်မဲ့တော်နိုင်ရေးနေမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီစစ်သားတွေကို ထိတ်ထောက်မောင်းတင်နေတဲ့ဒီအကောင်ကောင်လေးလဲသွားအောင်တော့ကျွန်တော်လုပ်ပါမယ်အဲ့ဒါမှကျွန်တော်နိုင်ပါအဲ့လိုနှောက်ဖို့အတွက်ဘာတွေလိုအပ်တယ်နိုင်ငံကအရေးကြီးကမှဘာတွေလိုအပ်လဲပေါ့ထူးထပြိုင်ထိုင်းထိုင်းဆိုတာကတော်လိုင်းအင်အားစုအားလုံးကိုအသာထားရဗျထိုင်းနိုင်ငံလေးနဲ့မထူးအခုအမေရိကန်တို့ဩစတေးလျတို့စတဲ့ပြိုင်အနောက်အုပ်စုမှနေထိုင်တဲ့မြန်မာတိုင်းဝိုင်းတွေကလည်းတော်လိုင်းကိုဝင်ရကြတယ်စုကြတယ်ဟုတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ထိုင်းကဒီတော်လိုင်းမှာဒီထိုင်းရောက်ပြည်သူအများဆုံးဖြစ်လို့အင်အားအများဆုံးတိုင်းပြည်ဖြစ်တယ် အဲ့တော့ပုတ်ပြီသူအေးလေအရှုပ်ထွေးဆုံးနေရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကပုတ်ပြီသူအေးလေကြီးရှုစောင့်ရှောက်ပြီးသားဖြစ်ခဲ့မှာလေတော်နိုင်ရေးအတွက်လေအထောက်ကိုဖြစ်အောင်ဘာတွေလုပ်ပေးနိုင်မှာလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေကျွန်တော်လူကြီးပိုင်းတဲ့အနေနဲ့စဉ်းစားဆုံးရပ်ဖို့တို့အပ်ပါတယ် ກະດີປິໂລຟານະປັດຕະຫຼຸທ້າຍສະກາຫນ້າແຫຼະດູດີຫັ້ນກະຕິຕິຈຈະພາລາປ່ຽນມີກ່ວກຫູໝູຮ້ຽນມາຕ ्वा ກິລູຢາລະບໍນໍເຈນໍກະດໍດາເຈນໍກະເຈນໍຫນ້າແຫຼະດອກໂປຍໄປດາດມັນແລະສານັ້ນໂທແລະຫາແລະໂຮທຣິດສານຍາຟມັນແລະຫາໄດ້ຊິແດ່ລິອະລໍເມຍໂຊໂຮທ້າຍສະກາມະຕິແດດດູແລະເຈນໍຢິເວຍປີດໍໂປຍໄປດາຈິດပါແດນໍຫນ້າແຫຼະແລະດູດີຫັ້ນກະກົກໝູຮ້ຽນໄຟມາຕ ्वा ມີຫນ້າຫນາໄປຈາລະອໍເຈນໍໂຮປໍແລະສະກະລົງອຕິຈາແລະມັນຈິມັນແລະດັ່ງເໝິດຕະບອດຕະພາວະຕັດຢັກຫູໂກ ဆရာမတို့ယောနယ်ကျွန်တော်တို့၃ညလောက်အိနိယာစကားထိုင်ပြောဖြစ်တယ်အေးဆေးဆေးပဲဆိုတော့မြမအေးကိုအောက်ချအဖွဲဝင်ဒီကပို့ပြီးနားလဲတယ်ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ဟုတ်တော့ညဆက်မှာဆိုလဲကျွန်တော်တို့ညဆက်မှာကျွန်တော်တို့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ပြီးလို့ရှင်ဒီခွားမခေါင်းလို့စတဲ့ဖြင့်ရှိပါတယ်ထိုင်းညဆက်မှာအဲ့ဒီအဖွဲတွေဆိုရင်မြမအေးကိုသူကောက်ကောက်နားလဲတယ်အောက်မှာဖြစ်နေတဲ့အရာအားလုံးကိုတို့တိနောက်ဆုံးဆိုရင်အဲ့ဒီညဆက်မှာရှိတဲ့တောင်ဝင်ရှိတဲ့အဖွဲကြီးဆိုရင်လေ အဲ့ဒီတနင်္လာညတိုင်းမှာဗယ်လိပဲကတိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့စစ်ဖွဲ့ဘဏ္ဍာင္ကြာလာဆိုတာသူတို့တိတယ်အကုန်တိတယ်เนาะသူတို့မှာတဒိန်းတိတာအချက်အကုတ်ရှိနေဆိုတော့ဒီတိုင်းနိုင်ငံအရင်အတိုင်းဝဲမှာအောက်ခြေဒီအစိုးရဝန်ထမ်းပိုင်းတွေဟာတော်တော်ကိုမြမအရေးကိုတိပြင်ဗယ်အထက်လူကြီးပိုင်းရဲ့အမြင်မှာဗါလေဆိုတော့ပုံမှန်ဖြစ်နေကြအရာတွေပဲမြင်သားတယ်အဲ့ဒီအတွက်အဲ့ပုံမှန်ဖြစ်နေကြမဟုတ်ဘူးမြမအရေးကတလူရှိတယ်တလူတလူဖြစ်ဖို့အတွက်တိုင်းနေလည်းအများကြီးဝင်ရောက်ပြီးတော့စောင်ရွက်ပေးနိုင်တယ် အ திக ားတော့မှတ်မှတ်ရသပြစ်ဖို့လိုအပ်တာပေါ့ဟုတ်နော်ဒါတွေကကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးမှာအများကြီးတည့်ရောက်မှုတွေရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးဟာနိုင်ငံတကာဝန်ရပ်မှုကအများကြီးတွေ့တယ်เนาะကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ထိထိရပ်တည်နိုင်တာဒီသူတို့တင်ပြပြောတယ်နိုင်ငံကဘာမှမကူဘူးပြောတယ်နိုင်ငံကမကူတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကိုဘာမှမပြောဘဲထိုင်ကြည့်ပင်းနေတယ်ဆိုတဲ့ကအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ငူကြီးနေတာအဲ့ဒီအပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကိုလက်ခံလာအောင်ကျွန်တော်တို့ကတစိမ့်တက်ပြီးစ조사နိုင်ဖို့အရေးကြီးပါလား တော့အချင်းချင်းရန်ဖြစ်ပြနေမယ်ဟာသူ့မကောင်းကြောင်းငါပေါင်ငါပေါင်ကြောင်းသူပေါ်ပြီးတော့ဟို AMG ကိုထိုင်ပြီးတော့အဖောင်းသူ့နေုံနဲ့တော့ကျွန်တော်တော်လိုင်းရင်မနိုင်မှာတွေ့ကြပါလေဒါကြောင့်မို့လို့ပြင့်မှုတွေရှိလာတိမ်းသားပါခဏတော်လိုင်းအလောကาลမှာခင်ဗျားတို့အဲ့မှာမအိတ်မစားပဲနဲ့တရားတောက်လျှောက်ထိုင်ဆွဲခုံရုံးတင်အဲ့မှာကြိုက်တဲ့လူတင်เนาะဒါပေမဲ့တော်လိုင်းဒီဘက်ကာလမှာတော့ရန်သူဖြစ်တဲ့ဘုံရန်သူကိုလဲဖို့ဟာကိုအရင်ဦးစားပေးကြပါเนาะဒါလေးကိုမြစ်တရแยกခင်ပြပါလေကျွန်တော်တို့ ဒီကလာဟာမြန်မာပြည်ကကြ ai, ေ in in ာင်လေးမကိုဖြစ်မဲ um ့ကလာမပြောင်းသိတိုင oh ်းတိုင် um းပြီးပြတ်ဖို့ပဲရှိတ ah ော့တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကတမိုင်းပေးတဲ့တောင်းဝင်ကိုရတဲ့သူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်နိုင်တဲ့နေရာကဝိုင်းလုံးကြပါလို့အားလုံးတိုင်ကြပါလေကျွန်တော်တို့ဒီစိတ်နဲ့နိုင်တဲ့နေရာကပေါ့ပါလား